J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day. And
สวัสดีจ้าเด็กๆ Hello everyone เป็นยังไงกันบ้างคะกับการเรียนสนุกกันหรือเปล่าเอ่ย แต่หวังว่าทุกคนนะคะคงสนุกกันนะ เพราะว่าพวกคุณครูแต่ละคนเนี่ยตั้งใจทำมาเพื่อสำหรับนักเรียนเลยล่ะค่ะ และอีกอย่างนะคะ เชื่อก็ด้วยเหมือนกันค่ะ ค่ะ จากการเรียนนะคะสองคลิปไปแล้ว เชื่อว่าเด็กๆคงเข้าใจกันนะคะ ถ้าไม่เข้าใจไม่เป็นไรค่ะ ยังสามารถเปิดดูได้ตลอดเวลาเลยนะคะ เพื่อทำความเข้าใจค่ะ เด็กๆคะ เรามาเจอกันกับคลิปที่สามแล้วนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนักเรียนมากๆเลยค่ะ อยากรู้ไหมคะว่าเรื่องอะไร คิดสิคะ ถ้าอยากรู้นะคะ เดี๋ยวเชื่อจ๋าจะบอกแล้วกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของ my day คำว่า my day คืออะไรคะ บางคนบอกว่า my แปลว่าของฉัน day แปลว่าวัน แปลตรงๆ แปลว่าวันของฉันใช่ไหม ถูกต้องนะคะ หมายถึงคล้ายๆกับคำว่ากิจวัตรประจำวันนั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะนักเรียนพอที่จะทราบไหมคะ ว่าคำว่ากิจวัตรประจำวันหมายถึงอะไร คำว่ากิจวัตรประจำวันนะคะ หมายถึงสิ่งที่เราทำเป็นประจำ ทำเป็นซ้ำๆแบบเดิมๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ ตื่นนอน ไม่ว่าจะเป็นการ อาบน้ำ ล้างหน้า แปรงฟัน แต่งตัว กินข้าว ไปโรงเรียน ดูโทรทัศน์ เล่นเกม เล่นกับเพื่อน เรียน คำเหล่านี้แหละค่ะ หมายถึงกิจวัตรประจำวันสิ่งที่นักเรียนทำ ดังนั้นนะคะ เดี๋ยวเชื่อจ๋าเนี่ยจะมีภาพและคำศัพท์ให้เห็นนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
คำศัพท์นี้เป็นคำศัพท์ที่เราเจอกันบ่อยๆนะคะ นักเรียนคะดูจากภาพ เป็นไงกันบ้างเอ่ย ส่วนใหญ่แล้วเป็นสิ่งที่นักเรียนทำกันเป็นประจำใช่ไหมล่ะคะ ค่ะ ที่เชื่อจ๋าทราบค่ะ ดังนั้นเรามาดูกันนะคะ รูปแรกเลย นักเรียนเห็นไหมคะว่านาฬิกาปลุกแล้ว แล้วเด็กผู้ชายคนนี้ก็รู้สึกว่าหุยจะต้องตื่นแล้วเหรอ ดังนั้นแน่นอนค่ะ คำแรก wake up wake up ที่แปลว่าตื่นนอนนะคะ ภาพต่อไปเลยค่ะ เมื่อตื่นนอนเสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำคือลุกขึ้นมาจากเตียงค่ะ เพื่อที่จะทำกิจวัตรประจำวันอย่างอื่นอีกต่อไปนะคะ คำนี้ค่ะ Get up get up ที่แปลว่าลุกขึ้นนะคะ แต่บางครั้งคำว่า get up ก็สามารถแปลได้ว่าตื่นนอนได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เรามาดูภาพต่อไปค่ะ เมื่อนักเรียนตื่นขึ้นมา ลุกขึ้นจากเตียงเรียบร้อยแล้ว ก็จะอืดอาดนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าอยากจะนอนต่อค่ะ แต่ทำไม่ได้นะคะ ภาพต่อไปค่ะ เป็นการอาบน้ำ คำว่าอาบน้ำ take a shower คำว่า shower ที่แปลว่าฝักบัว ดังนั้นการอาบน้ำ take a shower คือการอาบน้ำด้วยฝักบัวนะคะ แต่ถ้า take a bath ก็คือการลงไปในอ่างอาบน้ำค่ะ เมื่อนักเรียนอาบน้ำแล้วนะคะ ก็ต้องถูสบู่ ล้างหน้า และแปรงฟัน คำว่าแปรงฟันล่ะ คือคำว่าอะไร Brush my teeth brush my teeth คำว่า brush my teeth นะคะ แปลว่าแปรงฟัน ดังนั้นเด็กๆ ไม่ควรลืมแปรงฟันนะคะ เพราะฟันเราจะได้แข็งแรงค่ะ ฟันจะได้ไม่ผุด้วยนะคะ เรามาดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ ภาพต่อไปค่ะสำหรับผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงบางคนจะผมยาวหรือผมสั้น ดังนั้นผู้หญิงเรานะคะจะต้องรักสวยรักงามค่ะ เราจะต้องหวีผม แต่ถ้าผู้ชายนะคะหวีได้ไหม ก็หวีได้เช่นเดียวกันค่ะคำว่าหวีผมค่ะ brush my hair brush my hair หวีผมนะคะ ต่อไปค่ะ นักเรียนคะโตแล้วใครยังให้ผู้ปกครองแต่งตัวให้อยู่อีกนะ อะอะอะไม่เอานะคะ เราควรแต่งตัวด้วยตัวเองเพราะเราโตแล้วค่ะคำว่าแต่งตัวคือคำว่า get dressed get dressed ที่แปลว่าแต่งตัวนะคะ บางคนแต่งตัวอยู่บ้าน บางคนแต่งตัวออกไปโรงเรียนนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราควรแต่งตัวด้วยตัวเองเพราะเราโตแล้วค่ะ ต่อไปนะคะภาพนี้ค่ะ make the bed make the bed แปลว่าการเก็บที่นอน เมื่อเราลุกออกจากเตียงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราควรเก็บที่นอนให้เรียบร้อยค่ะ ฝึกไว้นะคะ ต่อไปค่ะ have breakfast have breakfast คำว่า have breakfast คือทานอาหารเช้า นักเรียนคะอาหารเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุด ดังนั้นนะคะ นักเรียนอย่าลืมทานอาหารเช้า เพราะอาหารเช้าเนี่ยสำคัญที่สุดสำหรับนักเรียนเลยนะคะ เวลาเรียนเราจะได้คิดออกนะคะ หัวสมองเราจะได้ คิดออกทำงานได้สบายเลยนะคะ ไม่กังวลกับอุ้ยหิวข้าวค่ะ ต่อไปเลยค่ะ ภาพนี้เป็นไงคะ อยู่โรงเรียนเลยใช่ไหมล่ะ Go to school Go to school แปลว่าไปโรงเรียน บางคนนะคะ ไปโรงเรียนแตกต่างกัน บางคนก็มารถยนต์ บางคนก็นั่งรถโรงเรียน บางคนก็ผู้ปกครองมาส่งนะคะ บางคนก็นั่งมอไซค์มานะคะ ก็ได้หลายทางเลยนะคะ Go to school แปลว่าไปโรงเรียนค่ะ เมื่อเรามาโรงเรียนนะคะ เราก็เรียนเรียนเรียน จากนั้นทานอาหารกลางวัน have lunch have lunch คือทานอาหารกลางวันร่วมกันกับเพื่อนนะคะ สนุกสนานกันใหญ่ ต่อไปค่ะคำนี้นะคะ study study หรือ take classes นะคะ ที่แปลว่าเรียนค่ะ เข้าเรียนนะคะ ก็จะทำกิจกรรมต่างๆ เรียนหนังสือในแต่ละวิชา เมื่อถึงเวลากลิ้ง กริ๊ง นะคะ หมดเวลาค่ะ เลิกเรียน คำว่าเลิกเรียนคือ leave school leave school กลับบ้านเลิกเรียนนะคะ เมื่อเราเรียนหนังสือเสร็จแล้วเราเลิกเรียนกลับบ้านเรานะคะ หน้าที่ของนักเรียนค่ะ อย่าลืมเลยเชียวนะ Do my homework Do my homework คือทำการบ้าน อย่าลืมนะคะ หน้าที่ของนักเรียนเนี่ย เวลาเรียนแล้วถ้าคุณครูสั่งให้ทำการบ้าน นักเรียนควรรับผิดชอบในการทำการบ้านให้เรียบร้อย ไม่เข้าใจให้ถามถึงผู้ปกครอง หรือถ้าไม่แน่ใจอาจจะโทรถามถึงครูผู้สอนก็ได้นะคะอ่าอันนี้นะคะใช้เวลาว่างหลังจากทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว อาจจะนิดนึงนะคะ watch ที วี watch ที วี คือการดูโทรทัศน์นะคะ การดูโทรทัศน์เอาไว้เวลาที่นักเรียนเวลาว่างจริงๆนะคะ ต่อไป have dinner have dinner คือทานอาหารเย็นค่ะ และภาพต่อไป go to sleep go to sleep คือการเข้านอนนะคะ ได้เวลานอนแล้วหรือ bedtime เห็นไหมคะ good night เลย
เป็นยังไงคะกับคำศัพท์ที่เรียนรู้ไปบางคนตรงกับนักเรียนเลยใช่ไหมล่ะแต่ไม่เป็นไรนะคะเชื่อจ๋าเนี่ยก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะเรามา warm up ร่างกายกันดีกว่าโดยกับเพลงนี้เลยค่ะไปกันเลย
All right, all right. Here we go. I wake up.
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 I wash my face.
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 This is what I do when I wake up in the morning.
Yay!
This is what I do when I wake up.
Yay!
I brush my teeth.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 
I comb my hair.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 
This is what I do when I wake up in the morning. This is what I do when I wake up. I eat breakfast.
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 I go to school.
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 This is what I do when I wake up in the morning.
Yay!
This is what I do when I wake up.
Yay!
I wake up.
I wake up.
I wash my face.
I wash my face.
I brush my teeth.
I brush my teeth.
I comb my hair.
I comb my hair.
I eat breakfast.
I eat breakfast.
I go to school.
I go to school.
All right. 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 All right.
มาเต้นกันค่ะ ลุกขึ้น
All right, all right. Here we go. I wake up.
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 I wash my face.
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 This is what I do when I wake up in the morning.
Yay!
This is what I do when I wake up.
Yay!
I brush my teeth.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 
I comb my hair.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 
This is what I do when I wake up in the morning. This is what I do when I wake up. I eat breakfast.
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 I go to school.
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 This is what I do when I wake up in the morning.
Yay!
This is what I do when I wake up.
Yay!
I wake up.
I wake up.
I wash my face.
I wash my face.
I brush my teeth.
I brush my teeth.
I comb my hair.
I comb my hair.
I eat breakfast.
I eat breakfast.
I go to school.
I go to school.
All right. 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 All right.
เรามาทำกิจกรรมกันนะคะ หลังจากที่เชอจ๋าเนี่ยได้สอนคำศัพท์กันไปแล้ว แล้วก็ได้ฝึกเต้นกันไปแล้วนะคะ ดังนั้น teacher จ๋านะคะ จะมีกิจกรรมให้เรียนทำค่ะ นักเรียนดูภาพนะคะ ใบงานนี้ นักเรียนดูมีทั้งหมดอยู่ สิบ ข้อนะคะคำชี้แจงที่ teacher จ๋าจะให้ทำคืออะไรคะ ให้นักเรียนเนี่ยดูรูปภาพค่ะทั้ง สิบ ภาพ จากนั้นเรามาดู choice นะคะ ตัวเลือกค่ะ A จนถึง J นะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง ให้นักเรียนตั้งใจฟังดีๆนะคะ เดี๋ยวเชอจ๋าเนี่ยจะอ่าน A จนถึง J ให้ หลังจากนั้นเชอจ๋าจะให้เวลานักเรียนนะคะ เพื่อทำให้เสร็จ และเราจะกลับมาเฉลยพร้อมกันนะคะ ตั้งใจฟังนะคะ หรือจดไว้ก็ได้ ว่าคำ A จนถึง J เนี่ยมันตรงกับรูปภาพไหนนะคะ A take a shower A take a shower B wake up wake up C brush my teeth brush my teeth D go to school E watch T V F do my homework G go to sleep H have breakfast I study J get dressed นักเรียนคะ ถ้าไม่ได้เนี่ย ย้อนกลับไปดูคำศัพท์ก่อนได้นะคะ ก่อนที่เชื่อจ๋าจะจับเวลา แต่เชื่อว่านักเรียนคงจำได้เลยนะคะอ่ะ teacher จ๋าจะจับเวลานะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะกลับมาเฉลยพร้อมๆกันค่ะ ตั้งใจทำนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ หลังจากนี้เชื่อจ๋าจะให้เวลานักเรียนนะคะทำค่ะ ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะ คงเสร็จกันแล้วใช่ไหม รอพร้อมที่จะเฉลยใช่ไหมล่ะ รู้นะว่ารอเชอร์จ๋าเฉลยอยู่ละสิ อ่ะโอเคค่ะ งั้นก็ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเฉลยกันดีกว่าค่ะ พร้อมนะ อ่า ข้อที่หนึ่งค่ะ ดูจากภาพ เด็กนะคะสองคนนี้นะคะสะพายกระเป๋า พร้อมที่จะไปไหนคะ นักเรียนคะ นักเรียนตอบข้อไหนกันเอ่ย เหมือนข้อที่เชอจ๋าคิดไว้ไหมนะ เฉลยข้อที่หนึ่งนะคะ คำตอบคือข้อ D go to school คือไปโรงเรียนค่ะ ขอเฉลยข้อที่สองเลยนะคะ แต่งตัว ข้อ J ค่ะ get dressed แต่งตัวนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ ข้อสาม แปรงฟัน คำไหนนะที่แปลว่าแปรงฟัน ข้อ C ค่ะ brush my teeth นะคะ ข้อ C ต่อไปกันเลยค่ะ ข้อที่สี่แล้วนะคะ I ข้อที่สี่ตอบ I study ที่แปลว่าเรียนนะคะ เรียนหนังสือกับเพื่อนๆ ข้อที่ห้านี้ไม่ยากเกินไปสำหรับนักเรียนใช่ไหมล่ะ เห็นแล้วนะคะ อย่าเพิ่งรู้สึกแบบนี้นะ เพราะเรายังมีอีกนะคะ G G go to sleep เข้านอนนะคะ ยังไม่ต้องเข้าเวลานี้เนาะ มาเรียนก่อนเรียนก่อนค่ะ ต่อไปนะคะ number six ก็คือข้อที่หกแล้ว นักเรียนตอบข้อไหนกันคะ นักเรียนตอบข้อไหนกันเอ่ย ตอบข้อเดียวกันกับเชอร์ไหมนะ A ค่ะ take a shower number seven ข้อเจ็ดค่ะ B wake up ตื่นนอนนะคะ ตื่นนอน ข้อที่แปด ข้อนี้นะคะ หน้าที่เราค่ะ F do my homework คือทำการบ้านนะคะ หลังจากทำการบ้านทำอะไรคะ ข้อที่เก้า ข้อที่เก้า ทำอะไรคะ อ่า ข้อ E นะคะ watch ที วี watch ที วี และข้อสิบค่ะ H นะคะ have breakfast have breakfast เป็นยังไงล่ะคะ เก่งมาก ปรบมือ ถูกหมดทั้งสิบข้อเลยใช่ไหม ไปต่อเลยนะคะ เก่งมากเลยค่ะ อ่า หลังจากเรามาทำกิจกรรมกันแล้ว เรามาดูใบงานที่อยู่ใน อ่า เล่มของนักเรียนดีกว่านะคะ เดี๋ยวเชอร์จ๋าจะอธิบาย ดังนั้นนักเรียนทำนะคะ เปิดเทอมเอามาส่งนะ ให้นักเรียนดูภาพ เปิดไปหน้าเดียวกันกับของเชอร์เลยนะคะ อ่า ให้เวลาเปิดนะ บางคนบอกว่าเชอร์พวกหนูเปิดเรียบร้อยแล้ว โอเคค่ะ อธิบายนะคะ ดูจากภาพ เป็นภาพที่เกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันที่เราได้สอนในเบื้องต้นไปนะคะ ให้นักเรียนเนี่ย ด้านหน้านะคะ ช่องว่างด้านหน้า ให้นักเรียนใส่การเรียงลำดับค่ะ คำว่าเรียงลำดับหมายถึงอะไร ให้นักเรียนดูรูปว่าลำดับขั้นตอนเนี่ย แต่ละขั้นตอนนะคะ แต่ละกิจวัตรประจำวันเนี่ยอะไรมาก่อน ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เวลาเราตื่นขึ้นมา อันดับแรกคือการตื่น เมื่อตื่นขึ้นมาปุ๊บ เราไปกินข้าวเลยไหม หรือเราจะอาบน้ำ หรือเราจะเก็บที่นอน เชื่อว่านักเรียนคงทำได้นะคะ ดูดีๆนะคะ แล้วก็เรียงลำดับให้ถูกต้องก่อนหลัง ส่วนด้านหลังค่ะ ให้นักเรียนนำคำศัพท์ที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่าง นำมาเติมดักหลังรูปภาพนะคะ แค่นี้คงไม่ยากเกินไปสำหรับนักเรียนนะคะ ตั้งใจทำกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ teacher จ๋าก็ฝากใบงานนี้ไว้ด้วย ให้นักเรียนได้ทำกันนะ เอาไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแบบฝึกหัดที่เชอร์จ๋าให้ทำถูกหมดกันเลยละสิ บอกแล้วใช่ไหมว่ามันไม่ยากเลย นักเรียนทำได้ เพราะมันเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันของนักเรียนนั่นเองค่ะ อุ๊ยวันนี้ไม่อยากไปเลยอ่ะ ไม่อยากจากนักเรียนไปเลย เพราะจะต้องไปแล้วสินะหมดเวลาแล้วใช่ไหมอ่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรายังเหลือเจอกันอีกหลาย ๆ คลิปเลยละค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ หวังว่านักเรียนคงสนุกกับการเรียนวิชาภาษาอังกฤษของเชอร์นะ บาย